สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนิงก็มีวิธีการแปลงไฟล์ PowerPoint นะคะ ให้เป็นไฟล์ PDF นะคะทำได้ง่ายๆ ไม่ถึงนาทีเลยค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการทำนะคะหนิงขอรบกวนเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดติดตามช่องนะคะ ช่วยกดติดตามช่องให้หนิงด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดสั่นกระดิ่ง จะได้แจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆเข้ามาค่ะค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการแปลงไฟล์กันดีกว่าค่ะ ไปดูกันเลยค่ะสำหรับวิธีการแปลงไฟล์ PowerPoint นะคะ เป็นไฟล์ PDF นะคะ หนิงก็มีวิธีมาแนะนำอยู่ สอง วิธีด้วยกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีแรกกันก่อนเลยนะคะ ค่ะสำหรับวิธีแรกเลยนะคะ เพื่อนๆก็ไปตรงที่เมนูด้านบนนะคะ ไปที่คำว่าไฟล์ค่ะ จากนั้นนะคะก็ไปตรงคำว่าบันทึกเป็นค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็เลือกนะคะ ที่อยู่นะคะที่จะเก็บไฟล์ไว้นะคะ แล้วก็ สร้างชื่อไฟล์นะคะ พิมพ์ชื่อไฟล์ลงไปค่ะ จากนั้นก็เลื่อนลงมานะคะ ตรงคำว่าบันทึกเป็นชนิดนะคะ เพื่อนๆก็เลือกเป็น ไฟล์ PDF นะคะ ตรงนี้นะคะ ค่ะเมื่อเลือกแล้วนะคะค่ะก็เลื่อนมาดูด้านล่างนะคะ ตรงตัวเลือกนะคะ ตรงนี้นะคะติ๊กถูกนะคะ ตรงเปิดไฟล์หลังจากการจัดพิมพ์นะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆติ๊กถูกนะคะ มันก็จะเปิดไฟล์ PDF ให้เพื่อนๆทันทีเลยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนไม่ติ๊กถูกนะคะ มันก็จะยังไม่เปิดนะคะอ่าอันนี้หนิงจะติ๊กถูกไว้นะคะค่ะเสร็จแล้วนะคะ ก็มาตรงนี้นะคะ ตรงกลมๆตรงนี้นะคะ ก็ติ๊กนะคะ ตรงมาตรฐานนะคะ การประกาศออนไลน์และการพิมพ์นะคะ ที่เขา default ไว้ให้เลยนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะก็กดที่ตรงคำว่าบันทึกได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อกดบันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะทำการแปลงไฟล์ให้เราเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็จะเปิดไฟล์ PDF ให้เราเลยนะคะ เห็นไหมคะทำได้ง่ายๆไม่ถึงนาทีเลยใช่ไหมคะ แค่กดบันทึกเป็นแล้วก็เปลี่ยนชื่อไฟล์ไทยนั่นเองนะคะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวนี้จะมาแนะนำวิธีที่สองกันนะคะ ค่ะสำหรับวิธีที่สองนะคะ เพื่อนๆก็เข้าไปตรงเมนูคำว่าไฟล์นะคะ แล้วก็ไปตรงคำว่าส่งออกค่ะ จากนั้นนะคะก็ไปตรง แท็บนะคะที่ชื่อว่าสร้างเอกสาร PDF นะคะ แล้วก็ slash เอ็กซ์ พี เอส ตรงนี้นะคะอ่าแล้วก็ด้านขวามือนะคะ จะเขียนว่าสร้าง PDF slash เอ็กซ์ พี เอส ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็คลิกเลยค่ะ ค่ะ เมื่อคลิกเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะขึ้น Dialog ขึ้นมาเหมือนกันเลยนะคะ ให้เราอ่าเลือกนะคะตำแหน่งไฟล์ที่เราจะเก็บไว้นะคะ จากนั้นก็ทำการตั้งชื่อไฟล์ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบันทึกเป็นชนิดเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็เลือกเป็น PDF ค่ะอ่าเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็ดูตรง checkbox เหมือนกันนะคะ มันก็จะบอกว่าเปิดไฟล์หลังจากการจัดพิมพ์นะคะ แล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้นะคะ แล้วก็มาดูตรงนี้นะคะ เขาเขียนว่าปรับให้เหมาะสำหรับนะคะ มันก็ติ๊กไว้ให้แล้วนะคะ ก็คือมาตรฐานนะคะ การประกาศออนไลน์และการพิมพ์ค่ะ ก็เอาตามที่เขา default ไว้ให้เลยนะคะ จากนั้นนะคะก็กดปุ่มนะคะ จัดพิมพ์ได้เลยค่ะอ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะทำการประมวลให้เรานะคะ แปลงไฟล์ PowerPoint เป็น PDF ให้เราเรียบร้อยนะคะอ่าเห็นไหมคะ วิธีการทำก็ไม่ยากเลยนะคะ ทั้งสองวิธีเลยนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ วิธีไหนที่เพื่อนๆทำได้ง่ายนะคะ แล้วก็สะดวกก็ทำได้เลยนะคะ ให้เพื่อนๆเลือกได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีคำถามก็สามารถฝากไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ